เพื่อนกับ เอ่อ มีเพื่อนอยู่ที่ประเทศสวีเดนนะ อยู่ที่บริษัทซาบ การบินและอวกาศนะเขาเป็นเพื่อนกันสนิทกัน วันนี้ทำงานเหนื่อยๆผมก็เลยมานั่งคุยกับพี่ชายนะครับ นี่เรา <coughs> มันดื่มเครื่องดื่มด้วยกันนี่ครับนี่คือ น้ำอมฤตนี่เป็นกองไฟที่เตรียมก่อนะครับ วันนี้ผมก็มีเมนูหนึ่งมานำเสนอนะครับ ตัวนี้นี่ ผมจะกินกับ น้ำลำไยนะครับ เป็นส้มหมูนะทำตอนเที่ยงแต่ไม่รู้ว่า มันแดกได้หรือเปล่า แกะให้หน่อย ไม่รู้มันจะเปรี้ยวหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นกองไฟเตรียม ทำการนอน นอนอังไฟ แต่ตรงนู้นเป็นบ่ออาบน้ำนะเขาจะอาบน้ำตรงนั้น แล้วเขาจะนอนตรงนู้น แล้วเขาจะมาพักผ่อนตรงนี้ เอาได้ น้ำลำไยเย็นๆนะขออนุญาตนะไม่รู้ว่ามันจะ เปรี้ยวหรือยัง